ครับวันนี้ก็ มาดู ไฮโวลต์นะครับ ตัวนี้ ผมบัตรคีย์ยังไม่เสร็จครับ ผมก็เลยเอาตัว ทิชชู่ดันไว้ก่อน นะครับ เพราะว่ามันหลวม พี ซี บี ข้างใต้มันหลวมครับควรมีปัญหาเรื่องตัวการส่งสัญญาณ ตัวนี้เป็นไฮโวลต์นะครับ ไฮโวลต์ตอนนี้ผมจ่ายมา สามร้อยสิบ วี สามร้อยสิบ วี ผมก็เลยจะวัดคลื่นให้ดูว่า ตัวไฮโวลต์เนี่ยคลื่นที่ดีที่ดีก่อนที่จะเข้าแกนฟิลเตอร์เนี่ย แกนตัว filter low pass filter เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะคลื่นยังไงนะครับ ตัวนี้ ภาคจ่ายไฟตัวนี้ switching นะครับ แล้วตัวนี้ก็โมดูล โมดูลที่ ที่ทางทางเราสร้างขึ้นนะครับ สร้างขึ้น แทน อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แบบ optoisolator นะครับ ตัวนี้จับ V out V out ก็ผ่าน Opto แล้วก็ตัว ได ที่ผ่าน ที แอล พี สองห้าศูนย์ ก็ เป็น optoisolator นะครับ จะแยกขดจะแยกจะแยกภาคจ่ายไฟออก ระหว่างกันนะครับ ส่วนส่วนกราวในระบบก็ยังก็ยังเชื่อมต่อ แต่ว่าจะแยกส่วน V out ส่วน ส่วนตัวได นะครับ เพราะมันจะไม่ต่อกันช่วงนี้ มันจะแยกจากกัน แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูมาดูคลื่นนะครับ มาดูคลื่น นะครับ ครับ คลื่นตัวนี้เนี่ยผมวัด ขาออกนะครับ ขาออก ยังที่ยังไม่ผ่านแกน choke นะครับ แกนฟิลเตอร์นั่นแหละครับ บางคนก็เรียก choke ครับ ฟิลเตอร์ ที่ยังไม่ผ่านนะครับ มันจะเป็นลักษณะคลื่นแบบนี้ คลื่นแบบนี้ก็คลื่นที่สะอาดครับ ไม่มี สัญญาณรบกวนอะไรนะครับ เป็นคลื่นที่สะอาด แล้วก็ผมก็จะลองเสียบ อะแดปเตอร์ พวก switching พวกอะไรให้ดูครับ เห็นบางท่านมีปัญหาเรื่องไอ้บอร์ด บอร์ดจีนบ้างบอร์ดอะไรบ้างครับ ที่มาเสียบอะแดปเตอร์แล้วพังนะครับ ผมจะไม่เสียบอะแดปเตอร์ครับ ผมจะเสียบ power supply คอมให้ดูเลยครับ เพราะว่า ripple มันจะสูงกว่าเยอะ นะครับ พวก switching พวกเนี้ยผมจะเสียบให้ดูเลย นะครับ เอาเป็นอีกคลิปหนึ่งตอนเสียบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวจะวัดคลื่นขาออกให้ดูนะครับ คลื่นขาออก ตัวนี้ก่อนเข้าแกนฟิลเตอร์นะครับ ส่วนตัวนี้คือ คลื่นขาออกที่เป็น pure sine นะครับ สังเกตไหมว่าจะเป็นลักษณะโค้งมน นะครับโค้งมนดีมากนะครับ เรามาดู นะครับ ตอนผมเปิดสวิตช์ ครับ scope มันจะจับค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จากมิเตอร์เลยนะครับ ตอนนี้เป็น เอ ซี นะครับ นะครับ มันจะ soft start นะครับ มิเตอร์ แต่มิเตอร์มันจะช้า เดี๋ยวใหม่ นี่ครับไหม ลักษณะก็มีตัวนี้นะครับ การจับ feedback การจับอะไรตัวนี้ผมใช้ แปดสิบ เอ็น หกห้า แปดสิบ แอมป์ สองร้อยสิบ วี นะครับ มีความร้อนไหมไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มี แต่อย่ามาจับฝั่งนี้นะครับ ครับ ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็ C คอม C คอม อ่า กำจัด ripple ในวงจรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ C backup นะครับ ที่ผมใช้หลายตัวเพราะว่ามันมีค่าความต้านทานภายใน ของ ตัวคาปามาเกี่ยวนะครับ ครับ ค่ามันจะมีโดยเฉพาะนะครับ ส่วนเรื่องการการจ่ายกระแสมันจะได้ดีกว่า ดีกว่าที่เราใช้ตัวเดียวใหญ่ๆนะครับ ลดความร้อนลดการจ่ายกระแสด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ตัว วงจร feedback นะครับ ตัววงจร feedback ใช้ไฟเลี้ยง ห้า วี นะครับ ไฟเลี้ยง ห้า วี แล้วก็ ส่งเข้ามาที่ตัว ขาจับ วี เอฟ บี ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ หนึ่งจุดสี่ โวลต์ แล้วแต่เราปรับครับ หนึ่งจุดสองห้า สองจุดห้า ประมาณนี้ครับ ซึ่งแยกกันระหว่างขาออกขาเข้านะครับ กาวคนละกาวนะครับ ตัวที่มันจับตัว วี เอา เนี่ย ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทส ตัวนี้ให้ดูคลิปครับ